อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pes Mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว เป็นเทคนิคการหาเงินได้ง่ายๆใน ห้า นาที อ่า เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ถ้างั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าไปจัดทีมก่อนนะครับ ให้ทีมเราเนี่ยเป็นบอลขาวทั้งหมดเลย อ่า ก็จะจัดทีมมาประมาณนี้นะครับ ให้เป็นบอลขาวทั้งหมดเลย เพราะว่าตัวที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นบอลขาวหรือบอลทองแดงก็ได้ อ่า เมื่อเราใช้จน contract เนี่ยเหลือศูนย์แล้ว เราจะทำการขายทิ้งไม่ต่อสัญญานักเตะนะครับ ตรงนี้เราจะใช้แล้วทิ้งเลย
Okay.
โอเค หลังจากนั้นนะ ถ้าเราจะเอาตัวมาเพิ่มนะครับ จะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการเข้าไปดูที่ scout ของเรานั่นเอง scout นะครับ จะมี scout หนึ่งดาวที่เราไม่ใช้ หรือ scout สองดาว ถ้าเราไม่ใช้ ตัว scout เนี่ย เราจะต้องทำช่องให้ว่างไว้นะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ย ก็คือ แปดสิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เราก็จะเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะครับ ตัว scout หนึ่งดาวเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเก็บไว้เทรด หาตัวที่อยากได้ของบอลขาวหรือบอลทองแดงเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้แต่ว่าของผมอะโดยส่วนตัวผมไม่ได้เก็บบอลขาวอยู่แล้ว ก็คือจะเปิดมาเพื่อให้ได้บอลขาวแล้วก็เอาไปใช้ ใช้เสร็จปุ๊บผมทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้วิธีการเปิดสเกลเพื่อให้ได้นักเตะมาหนึ่งคน เราก็จะนำนักเตะเนี้ยไปลงแข่งให้ครบสิบแมตช์ เราก็จะได้เงินจากการที่นักเตะลงแข่งครบสิบแมตช์ หลังจากนั้นเราก็จะทำการขายนักเตะทิ้ง เราก็จะได้เงินจากการที่ขายนักเตะอีก เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีแต่ได้กับได้แน่นอน อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือการเปิดเพื่อหานักเตะนะครับ อันนี้ผมก็เปิดสุ่มเลยนะ เพราะว่าอันนี้อ่ะอาจจะได้ตัวกองหลังมาบ้าง อ่า อย่างเงี้ยครับ ก็คือเก็บเก็บไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็นำไปลงแข่ง อ่า หลังจากนั้นนะครับ การที่เราจะหาเงินขั้นตอนที่สามก็คือเราเข้าไปในโหมดแคมเปญของหน้าแมตช์นะครับ ตัวนี้นะครับให้เลือกเป็น Simulation Match นะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาทีมที่เราจัดมาเป็นบอลขาวทั้งหมดแล้วเนี่ย เพื่อลงแข่ง อ่า ตรงนี้ก็คือเพื่อนๆก็สามารถจัดให้นักเตะเราเนี่ยลงตามตำแหน่งหรือว่าจะไม่ลงตามตำแหน่งก็ได้นะครับ คือแมตช์นี้เนี่ยเราจะไม่ได้ฟิกว่ามันจะต้องชนะเท่านั้น ก็คือให้มันแพ้บ้างชนะบ้างก็ไม่เป็นไร คือเราเน้นการหาเงินเป็นหลัก อ่าตรงนี้ก็คือเนี่ยจะเป็นพวกแบบความฟิตของนักเตะเอยอะไรเอยผมไม่ได้ตั้งค่าเลยนะ
Okay.
ก็คือเข้าไปปุ๊บก็ให้นักเตะเนี่ยแข่งขันกันได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการหาสเกล หายังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ เมื่อเราปล่อยบอทครบหนึ่งแมตช์แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นเองก็ได้นะ ตัวนี้นะครับก็จะได้สเกลมาเกือบทุกครั้งหรือทุกครั้งเลย แต่ว่าหลักๆเลยนะครับ ก็คือต้องให้ช่องสเกลของเราว่างก่อน อันนี้ก็จะได้สเกลมาฟรีๆเลยนะครับ หนึ่งลูก อ่า ตรงนี้ก็คือเราสามารถเอาสเกลเนี่ยไปเปิดเพื่อหานักเตะต่อไปได้ ก็คือเราจะทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย ได้เงินมาอีก สองหมื่นสามพัน เมื่อผ่านภารกิจของแคมเปญ ซึ่งเราก็จะได้ภารกิจตรงนี้มาแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตตัวที่ Contact มันจะลดไป หนึ่ง ก็คือยังสามารถลงได้อีก เก้า แมตช์นะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขายนักเตะที่หมดสัญญากันบ้างดีกว่า ว่าจะขายยังไง ผมมีทริคมาฝากเพื่อนๆ ให้สามารถขายนักเตะได้ครั้งเดียวเนี่ยหมดทีมเลย อันดับแรกให้เลือกที่ soft ก่อนแล้วเลือก squad จะเป็นทีมที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน จากนั้นเลือก select ขวามือนะครับ อ่า กดที่ select แล้วก็ติ๊กเลยว่าเราจะขายตัวไหนบ้าง หลังจากนั้นกดที่ action นะครับ แล้วกดที่ตัวสีแดงด้านบนเลย แต่ว่าอันนี้นะครับก็คือผมไปล็อกตัวละครไว้ ถ้าเราสมมุติว่าเราเนี่ยไม่สามารถกดขายได้ให้ทำตามวิธีนี้เลยนะครับ ก็คือเข้าไปที่นักเตะที่มีรูปแม่กุญแจอยู่
Okay.
หลังจากนั้นกด remove lock ด้านล่างสุดนะ ทีนี้เราก็จะสามารถกดขายได้ บางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอไปกดล็อกนักเตะไว้ ก็คือ อ่าเราก็จะไม่สามารถขายได้ ทีเนี้ยก็กดที่คำสั่งเดิมเลย action แล้วกดตัวสีแดงด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นการขายไปเลยอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากให้เพื่อนๆอ่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งลบทีละตัวนะมันเสียเวลานะครับ แล้วถ้าจะให้ดีสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยต้องใช้คู่กับ Auto Click นะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการของ Android เนี่ยสามารถเข้าไปโหลดใน Play Store ได้เลย ก็จะสามารถปล่อยบอทได้ยาวๆเลย ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเทคนิคดีๆที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากชมคอนเทนต์อื่นๆจากทาง Channel ก็สามารถกดได้ที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับ และถ้ามีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ